พี่อ้ำแนะนำหน่อยนี่คือเมี่ยงคำเมี่ยงคำนี่เป็นอาหารภูมิคุ้มกันเลย
เดี๋ยวก่อนให้แนะนำแล้วพูดทำไมล่ะแม่ ไม่พี่แอมแนะนำหน่อยอ่ะคุณแม่แนะนำเลยอะไรเนี่ยงง
ไม่ แม่พูดนำให้ก่อนไงว่านี่คือเมี่ยงคำ
ก็แนะนำเลยครับแนะนำ
ไม่เอาให้เธอแนะนำ
ไม่คุณแม่แนะนำสิครับรายการว่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับ จริงๆเรามีเมนูเด็ดมากที่เป็น signature ของที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาบอกว่าสามารถทานเปล่าๆก็อร่อยคลุกกับข้าวก็ได้เป็นเครื่องทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นแต่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะบอก
พาวอัพค่ะ
สปอนเซอร์เข้าตลอดรายการนี้เลยอย่างแรกที่ต้องทำคือ
อาหารว่างนะคะเมี่ยงคำ
เราถ้าไม่ว่างเหรอครับ
ไม่ว่างก็กินได้ค่ะว่างแล้วไม่ว่างกินได้หมดนะคะเป็นอาหารทานเล่นนะคะเสร็จแล้วค่ะคนผัดไม่เป็นไรเลยเห็นปะ
ว่างแล้วไม่ว่างเรากินได้ แม่เดี๋ยวก่อนควันมันไปทางนู้นมันไม่ได้มาทางเรา
อ๋อเหรออ๋อไม่น่าแม่ถึงไม่เป็นไรเลย
นั่นน่ะทีมกล้องเขาหนักกว่าอีกโอเคมะเขือเปราะเนี่ยนะครับช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วใจเปราะเหรอครับ
ใจเปาะต้องไปกินอะไรไม้หน้าสามไหม
ใจซ้อโอ้โหไม่แก้เลยโอ้ตายแล้ว
อ๋อใจเสาะ วันนี้จะทำเมนูอาหารมะเขือเปราะผัดปลาทูทอดและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าคนสวยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำมะเขือเปราะผัดเผ็ดปลาทูทอดเพราะนั้นเราจะต้องมาคัดสรรมะเขือเปราะที่สวยๆเห็นไหมคะเนี่ยอวบๆสวยๆเลยเดี๋ยวแม่จะเลือกมะเขือเปราะนะคะ44 บาทค่ะ นี่นะคะเครื่องแกงเผ็ดค่ะซึ่งเราจะต้องไปทำกรรมวิธีในการผัดเท่าไหร่เนี่ย
โอเค
30 บาทจ้า
30 บาทจ้ะแบงค์พันมาเลยเจ๊เขารวยไม่เป็นไรเขามีทอนอยู่แล้ว <laughs> เห็นไหมคะงามๆโอ้โหอันนี้ปลาทูแท้ใช่ไหมพี่หน้างอคอหักใช่ไหมโอเค3 ตัว 100เอาเธอ ไปนี่ร้านนี้ซื้อร้านประจำมันหมูมีไหม โอเค เราจะใช้มันหมูแล้วเราไปเจียวเอานะคะ เราก็ได้วัตถุดิบครบแล้วนะคะในการที่จะประกอบอาหารเมนูมะเขือเปราะผัดปลาทูทอดเนี่ยค่ะวัตถุดิบเห็นไหมคะ ทุกอย่างที่เมื่อกี้ที่เราได้เลือกสรรกันเดี๋ยวเราไปทำอาหารกับพี่อ้ำกันตามมาเลยค่ะ
กะทิมัม EP ที่ 85 ในวันนี้นะครับ
เอ๊ะนับได้แค่4เองนะ3โอเค
3 นะครับ EP มัม กะทิมัมในวันนี้เราจะทำอะไรครับคุณแม่
มะเขือเปราะผัดพริกแกงปลาทูทอดค่ะ
ไม่เคยได้ยินเมนูแบบนี้นะ
ใช่ก็สามารถมะเขือเปราะของคนไทยเราอ่ะก็สามารถที่จะมาทำเป็นมะเขือต้มทำเป็นซุปมะเขือ
โอเคมะเขือเปราะเนี่ยนะครับช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วใจเปราะเหรอครับ
ใจเปราะต้องไปกินอะไรไม้หน้าสามไหม
ใจซ้อโอ้โหไม่แก้เลยโอ้ตายแล้ว
อ๋อใจเสาะ
วันนี้คุณแม่ได้เมนูนี้มาจากที่ใด
ท่านอาจารย์คมสันทินกรณอยุธยาอีกแล้วค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์คมสัน
ค่ะที่ได้แนะนำ
ทินกรณอยุธยาที่สำหรับเมนูนี้อันนี้เราจะเป็นอาหารเป็นยาไหม
อันนี้ก็คืออาหารเป็นยาเช่นเดียวกันนะคะเพราะ
ช่วยเรื่องอะไรครับ
เครื่องแกง เครื่องแกงนี่ก็เป็นสมุนไพรไทยเช่นเดียวกันแกงมีอะไรบ้างเอ่ยทุกคนแม่บ้านทุกคนน่าจะทราบนะคะ
ตามมาจากอะไรครับเครื่องแกง
หอมกระเทียมข่าตะไคร้แล้วเราก็มีมะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่มีคุณค่าทางอาหารมากๆทานแล้วขับถ่ายดีช่วยไล่ความชื้นคนที่เป็นปอดชื้นเนี่ยนะคะทานมะเขือเปราะเนี่ยจะดีมากเลย
ระบบลำไส้ไม่ดีทานได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ต้องเอาไปต้มนะไม่แนะนำให้กินเป็นแบบสดๆแบบนี้นะคะ
เราต้องมีใบแบบนี้มาด้วยไหมครับ
ใบมะกรูดนี่เพิ่มความหอมนี่หอมระเหยนะคะใบมะกรูดเนี่ยคนที่เป็นความดันเนี่ยเขาสามารถเอาไปต้มแล้วก็ทานน้ำใบมะกรูดได้ด้วยนะคะอันนี้ดีมากสมุนไพรไทยทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
ครับ ต่อมาก็คืออันนี้ก่อนไหม
พี่อ้ำแนะนำหน่อยนี่คือเมี่ยงคำเมี่ยงคำนี่เป็นอาหารภูมิคุ้มกันเลย
เดี๋ยวก่อนให้แนะนำแล้วพูดทำไมล่ะแม่ ไม่พี่แอมแนะนำหน่อยอ่ะคุณแม่แนะนำเลยอะไรเนี่ยงง
ไม่ แม่พูดดำให้ก่อนไงว่านี่คือเมี่ยงคำ
คะแนนก็แนะนำเลยครับแนะนำ
ไม่เอาให้เธอแนะนำ
ไม่คุณแม่แนะนำสิครับรายการว่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดียังไงครับเมี่ยงคำ
เป็นอาหารภูมิคุ้มกัน
อาหารมุมคุ้มกันมีอะไรบ้างคุณแม่
ใบชะพู
ใบชะพลูต่อมาคืออะไรครับ
ค่ะ ขิงหอมแดง มะนาวถั่วลิสงกุ้งแห้งแล้วก็มะพร้าวคั่ว
จริงๆเรามีเมนูเด็ดมากที่เป็น signature ของที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาบอกว่าสามารถทานเปล่าๆก็อร่อยคลุกกับข้าวก็ได้เป็นเครื่องทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นแต่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะบอก
พร้าวอัพค่ะ
สปอนเซอร์เข้าตลอดรายการนี้รายการดีนะครับสปอนเซอร์เข้าทุกช่วงเลยวันนี้เราทานพาวอัพแล้วใช่ไหมครับมีแรงแล้วพร้อมทำอาหารแล้วนะครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
เริ่มเลยครับคุณแม่อย่างแรกที่ต้องทำคือ
อาหารว่างนะคะเมี่ยงคำ
เราทำไม่ว่างเหรอครับ
ไม่ว่างก็กินได้ค่ะว่างแล้วไม่ว่างกินได้หมดนะคะเป็นอาหารทานเล่นนะคะ
ว่างแล้วไม่ว่างเรากินได้ คุณแม่ครับอย่างแรกเลยคือ
อย่างแรกก็คือเปิดไฟก่อนนะคะ
อย่างแรกต้องเอาโปยออกมาจากเตาก่อนนะครับเดี๋ยวไฟจะไหม้เชิญครับอันนี้คือคุณแม่เนี่ยเวลาจะทำอาหารก็ต้องบอกว่าก็ต้องไปหาข้อมูลนะครับจดสูตรมาเป็นสูตรเฉพาะคุณแม่ฉันใบนี้ <coughs> มีมูลค่ามากนะครับใส่ยังไงสูตรเคล็ดลับยังไงแบบไหนอยู่ในใบนี้นะครับ
ตอนนี้คุณแม่จะใส่ปลาทูเลยนะ เสร็จแล้วค่ะคนผัดไม่เป็นไรเลยเห็นปะ
แม่เดี๋ยวก่อนควันมันไปทางนู้นมันไม่ได้มาทางเรา
อ๋อเหรออ๋อไม่น่าแม่ถึงไม่เป็นไรเลย
นั่นแน่ทีมกล้องเขาหนักกว่าอีก สำหรับช่วงนี้นะครับพาวมอสเปย์ต้องเข้านะครับใครนึกถึงอาการไอเจ็บคอนะครับนึกถึงพาวมอสเปย์นะครับ ช่วง tie-in ช่วงนี้เหมาะมากเลยนะครับพาวมอสเปย์
โอ้โห
เราได้แล้วนะครับอาหารเป็นยามะเขือเปราะ
ผัดพริกแกงปลาทูทอดค่ะ
ผัดพริกแกงปลาทูทอดนะครับแล้วทานกับเมี่ยงด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าทานกับเมี่ยงก็ได้ค่ะ
ก็คือนี้มันจะออกแนวเผ็ดร้อนใช่ไหมครับอันนี้ก็จะออกแนวเปรี้ยวหวานนิดนึงใช่ไหมครับคุณแม่ชิมหน่อยสิครับ
ครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก กะทิมัมเราก็จะเป็นอาหารที่คั้นมาจากใจแม่ประสบการณ์ของคุณแม่ แล้วก็ประสบการณ์ของคุณหมอเพราะเมื่อก่อนคุณแม่เนี่ยเรียกว่าเป็นแฟนคลับคุณหมอนะครับ คุณหมออยู่ไหน
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็จะต้องไปหาไม่ได้ไปหาข้อมูลนะครับ ไปหาเพราะป่วย นะครับเอาวันนี้ไม่ไปแล้วเพราะสุขภาพดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นเมนูเน้นในเรื่องของเครื่องแกงให้ความเผ็ดร้อนต่างๆ
ใช่
เพื่อให้เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็ระบบขับถ่ายนะแม่ เพราะว่า
อืม
มะเขือเปราะนี่ก็ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับเอาวันนี้กะทิมัมมีอะไรจะฝากไหมครับกับเมนูนี้
ใช่ค่ะ นี่เป็นอาหารที่ทานได้ทุกท่านนะคะถ้าเป็นอายุขนาดแม่ประมาณ40เอาไม่ใช่60ใช่ไหมโอเคโอเคลืมไป ประมาณ60กว่า
เล่นเองในมุกแป๊กกันเมื่อกี้
อัพไปอะไรอย่างเงี้ย
ทิ้งไว้กลาง ทิ้งไว้กลางทางเลยอ่ะเชิญครับคุณแม่
ก็ทานได้แล้วก็ง่ายนะคะแล้วเมนูนี้จะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้หมดแต่เราก็เลือกที่จะใส่ปลาทูทอดความหอมของปลาทูแล้วก็ปลาทูมีประโยชน์บวกกับมะเขือเปราะอร่อยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เสี่ยงตายเอ้ยช่วยกันชิมอาหารของเรานะครับคุณแม่
ค่ะ
อ่ะปิด jingle ด้วยกะทิมัม
อย่าลืม Subscribe นะคะ
พอแล้วเลิกของ โอเค
แล้วก็กดกระดิ่งค่ะบ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
พี่นัทชิมสิมีช้อนใหม่
มาพี่นัทชิม
ชิมใหม่ชิมสิครับ
เอาปลาทูด้วยสิ เอาปลาทูด้วย
ยัง เดี๋ยวก่อนเกินก่อนเราเนี่ยโอเคตลอดเลยทุกเทปเลยอ่ะยังไม่ทันจะเข้าลำไส้เลย เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยครับ
มันรู้สึกยังไงรสชาติยังไงทำไมต้องเป็นปลาทู
เผ็ดเผ็ดร้อน
พี่โอมาครับ พี่โอหนึ่งช้อนครับ
ผมครับ
ครับ ทำไมหน้าเขาเหมือนแบบว่า หน้า
นี่วางช้อนเลยอ่ะ
อร่อยจะต้องวางช้อนมันคือแบบนี้เอง ตายแล้ว
อร่อยมากค่ะ
มันมีความจริงใจเลยแต่ละคน คนแรกก็โอเคมคนสองก็วางช้อนทีมงานบริษัทอะไรปะนี่
พร้อมเสมอ
เมย์นี่เรา กี่ช้อน
เลยอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ อาหารเป็นยานะครับจะสังเกตได้ว่าทีมงานเราเนี่ยยิ่งทานยิ่งสุขภาพดีแต่ละคนที่เข้ามาเมื่อกี้ผอมๆเพรียวๆทั้งนั้นเลยนะครับ